สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม starseed asnia trigger กันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับมาพูดถึงนะครับบุกยึดที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ อ่าของรางวัลด้วยนะครับแต่ว่าของรางวัลเดิมเนี่ย มีนะครับแต่ว่าจะมีในรูปแบบในการเล่นใหม่ก็คือ จะมีการแข่งขันในเรื่องของคะแนนนะครับเห็นไหมว่าจะมีคะแนนตรงด้านซ้ายมือนะครับถ้าเกิดใครอันดับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับของรางวัลเราจะได้ตามนี้นะครับก็สูงสุดเลยนะอันดับหนึ่งนะครับจะได้เพชรห้าร้อยกับเจ้าตัวของ อี เอ็กซ์ พี เงินรวมถึง Master Key นะครับตรงนี้นะก็ อยู่ที่ว่าเราอยู่ในช่วงอันดับไหนนั่นเองนะครับส่วนของรางวัลตามด่านเนี่ยเรายังได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าเขาจะส่งไปที่กล่องจดหมายนะครับก็ จะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ นี่ นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับที่เราไปบุกยึดนั่นเองนะครับเนาะ ก็สำหรับในการเล่นนะครับก็เป็นการเก็บแต้มโดยใช้ buff ข้างบนนั่นเองนะครับซึ่ง buff ข้างบนเนี่ยจะช่วยเพิ่มแต้มให้กับหรือว่าเพิ่มคะแนนให้กับเรานะครับตรงนี้ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับถ้าเกิดเราเล่นนะครับช่วงแรกเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ buff เนี่ยเราจะเล่นได้ถึงด่านที่ สิบห้านะครับพอถึงด่านสิบห้าเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องมีในส่วนของคะแนนนะครับให้ถึง สามพัน นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มาใส่ buff พวกนี้นะครับเพื่อที่จะให้แต้มเราถึง สามพัน นะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ใส่ buff เนี่ย นะครับเราอยู่ด่านสิบห้าเนี่ยนะครับเราเคลียร์ด่านสิบห้าแล้วจะอยู่แต้มประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับเราก็ไปหาอีกประมาณแปดร้อยนะครับหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแต้มนะครับหรือว่าห้าสิบคะแนนนะครับอืมมาใส่นั่นเองนะซึ่งมันจะมีอยู่ buff หนึ่งเนี่ยที่ใส่อันเดียวแล้วได้ครบเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวของ buff นี้นะครับ พรรคพวกที่ตายแล้วจะไม่สามารถออกไปต่อสู้ได้นะครับ ใส่อันนี้อันเดียวนะครับคือฉลุยเลยนะครับผมแล้วก็ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่เยอะๆก็ได้นะแล้วก็ผมแนะนำนะครับว่าใส่ buff แล้วเนี่ยไปเล่นด่านหนึ่ง <laughs> ไปเล่นด่านหนึ่งง่ายสุดนะครับผมแต่ว่า buff เจ้าตัวของไอที่ได้พันห้าร้อยแต้มเนี่ยนะครับก็ห้ามให้เพื่อนในทีมตายนะถ้าเกิดเพื่อนในทีมตายแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปเล่นต่อในด่านต่อไปได้นะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่เพิ่มในส่วนของ การแข่งขันในเรื่องของคะแนนเข้ามาเท่านั้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของรางวัลเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับตรงนี้เนาะสำหรับทีมที่ใช้แล้วกันนะครับมาแนะนำกันนิดนึงนะครับก็หนึ่งตัวละครนะครับสามารถเล่นได้หกด่านนะครับหรือว่าหกครั้งนั่นเองนะครับก็หนึ่งถึงหกเนี่ยผมใช้เป็นทีมนี้เลยนะ นี่ครับ อันนี้คือ อันนี้คือใหม่นะ ปกติผมไม่ได้ใช้น้องคนสุดท้ายเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เขานะครับ น้องไอโนะเนาะแต่ว่าผมมาลองเก็บแต้มเล่นๆนะครับ ก็เลยช่วงแรกเนี่ยตายไปปกติเนี่ยผมจะใช้ทีมนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ buff ตอนแรกนะ นะพอใช้ buff ปุ๊บ <laughs> นะครับ แล้วน้องเขาตายนะ น้องตรงนี้ตายนะครับ ก็เลย หายไปนะครับ ไม่สามารถลงเล่นต่อได้นะครับ อืม สำหรับในส่วนของตั้งแต่ด่านเจ็ดขึ้นไปเนาะจะใช้ทีมนี้ครับ นี่นะครับ ทีมนี้เลย อืมเจ็ดแล้วก็ไปสิบสามเนาะ อันนี้เป็นทีมที่สามนะครับที่ผมใช้เนาะ จะใช้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ห้าทีมนะครับ มีสามสิบด่านนั่นเองก็เลยใช้ห้าทีมนะครับ อันนี้ทีมที่อ่านี่ทีมที่สามเนาะ นะครับ แล้วก็ไปสิบเก้านะครับ ทีมที่สี่นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยทีมเขียวนั่นเองนะ แต่ว่า จะไม่ได้ใช้แท้งน้องอ่าอิเลน่านะครับ เอาน้องอิเลน่าเนี่ยไปเล่น ในส่วนของด่านที่ห้านั่นเองนะครับ อืม คุ้มกว่านะ <laughs> นี่ครับผม อ่ะ แล้วก็จะมาอยู่ที่ด่านยี่สิบห้าเลยนะครับ ถึงสามสิบเนี่ย ใช้ทีมนี้นะครับ ก็เป็นทีมที่ damage จัดจ้านมากๆนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะอัดในส่วนของ buff คะแนนข้างบนเนี่ยได้อย่างตึงๆเลยนะ โดยผมก็ยัดไปเต็มที่เลยนะครับ ก็สามารถผ่านได้นะครับ ตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเลยนะครับ ก็ผมยัดตรงนี้ไปได้คะแนนอยู่ที่บวกไปอีก สามพันสามร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ ก็บวก เอ ที เค สุดนะครับ เดฟสุดเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ เอ่อลดปริมาณการฟื้นฟูพรรคพวกด้วยนะครับ แล้วก็ลด เอช พี สูงสุดของพรรคพวกด้วย ก็ใส่สุดจัดเต็มนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปใส่ อ่าพรรคพวกที่ตายแล้วไม่สามารถ ออกไปต่อสู้ได้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะถ้าเกิด เราสามารถที่จะ reset ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นอยู่เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดมีตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยตายนะครับ ก็กดมาลองเล่นใหม่นะครับ ได้นะจนกว่าเพื่อนเราจะไม่ตายนะ ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างพอนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็อาจจะ เอา buff ตัวนี้ออกแล้วใส่อันอื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้นะก็เล่นเท่าที่ไหวแล้วกันนะ ผมก็ ไม่ได้ใส่ buff ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะ ก็ขี้เกียจเล่นด้วย <laughs> ได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็มีเวลาเหลืออีก หลายวันอยู่นะครับ ประมาณสี่วันเนาะ อีกสี่วัน สี่วันห้าวันนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีคนเริ่มมาตีกันแล้วนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรอกนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มลูกเล่นใหม่เข้ามานะครับ เป็นการแข่งขันเกี่ยวกับการใส่ buff เข้ามานั่นเอง แล้วก็ได้ของรางวัลเพิ่มแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับสำหรับบุกยึดที่เพิ่มเนี่ยเพิ่มของรางวัลเข้ามาใหม่นะครับ ผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ